เอ้าวิ่งมาทำไมนั่นน่ะ โอ้ยวิ่งมาอย่างหัน เสียงใครเหรอปะเสียงผมว่าเอง เมียวนั่นน่ะ พี่แวนวิ่งมาแล้ว แมวอยู่ไหนเหรอปะล่ะโอ้ แมวโอ้แมวอยู่ไหนเหรอปะ แมว มันอยู่ไหนล่ะปะล่ะห่วยห่วย แมวเอา ป๊าป๊าแกล้งเฉยๆโอ้ พากันออกมาหมดเลย ยังไงล่ะเจอเสียงแมวเขาให้ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน ไม่ดีก็ ไปชมวิวแล้วอ่ะ เมื่อคืนก็ฝนตกอีกแล้วนะครับเมื่อคืน อุบลฝนดีเหลือเกิน ที่ไหนฝนตกบ้าง <laughs> ที่อุบลตกแทบทุกวัน <laughs> แมว โอ้มันแมวอยู่ไหนละป้าละห่วยโอ้ ไม่เห็นมีตัวมันเลยเหรอโอ้ ส่องทางโน้นก็ไม่มีเหรอ <laughs> ดูส่องดูบ้านเขาเจ้า งานนี้เจอป๊าป๊าแกล้งซะแล้ว เดี๋ยวไปลองอยู่ มุมๆนะมันจะทำยังไงกันนะครับทุกคน เดี๋ยวป๊าป๊าจะแกล้งมันนะตบตรงนี้นะ โอ้ป๊าป๊าแกล้งโอ้หรือเปล่าวะ โดนนี่ตีหัว โทษฐานแกล้งหมา โอ้มันอยู่ไหนล่ะป๊าละห่วย แล้วทำไมมันมีเสียงแมวแล้วมันไม่เห็นแมวล่ะโอ้สงสารจังเลยคนนี้ แมวแมวแฉแบบว่าโอ๊ย แมวอีหยังมีแต่เสียงอะมาเห็นมีกินเลยอะ ไม่เห็นมีกลิ่นเลยเลยโอ้โห ทำไมแบบป้าแกล้งโอ้หรือเปล่าล่ะห่วย ไงล่ะมีแต่นอนกับนอนนะ ไม่รู้จักวิ่งออกกำลังกายก็เลยโดนแกล้งเลย เป็นไง <laughs> มีแต่นอนนะครับทุกคน ตื่นเช้ามาแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอยู่นั่นแหละโอ้ เอาคนหนึ่งแล้วมาอื้อให้คนอื่นดู เห็นไหม มันไม่ยอมออกมาเข้าห้องน้ำป๊าป๊าก็เลยแกล้งมันด้วยการร้องเสียงแมวนะครับ <laughs> ไง เจอไหมล่ะแมวน่ะฮะ ที่จริงอ่ะมันปวดอ่ะมันไม่ยอมออก ก็จะพากัน <laughs> ทำมาท่าอะไรโอ้โห โอ้โห ฝังดิน แล้วก็ฝังดิน ฝังยังไงอย่างนี้เนี่ยโอ้ ให้ดี <laughs> ไปแล้วเว้ย มันอยู่ไหนละป้า <laughs> อีวันมันรู้แล้วมันไปแล้ว <laughs> อีวันรู้แล้ว โอ้ก็ไม่เห็นมีแมวอะไรเลยเหรอป้าเหรอห่วย มีแต่อื้อพี่ว่านเหรอโอ้ <laughs> ใครมันไปอื้อใต้เตียงเหรอโอ้ย มันจะเก็บอื้ออ้าวเข้ามาหาปลาแต่เช้าจังวันนี้ แบบนี้ไม่ไหวเลยเหรอป้าแล้วมันไม่เห็นมีเหรอโอ้ก็ส่องหาทุกที่แล้วไม่เห็นมีพี่แมวเลยโอ้ พี่เหมียวอยู่ไหนก็ไม่เห็นเลยแล้ว <laughs> หมาโดนแกล้งนะวันนี้ <laughs> เป็นนันได พากันนอนดีนัก อุ้ยเขาใส่มองกันแล้ว วันนี้ก็น่าจะตกอีกละฝนน่ะ ตกบ่อยๆไม่ดีนะน้ำขึ้นแล้วนะเนี่ยน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคน อุบลฝนดีเกิน เพิ่งเริ่มต้นปีเองอะนะโอ้เนาะ โอ้ก็หาพี่แมวไม่เห็นเลยเหรอป้าละห่วยมันมีแต่เสียงนะทำไมมันไม่มีแมวล่ะโอ้ แล้วแบบนี้จะทำยังไงล่ะป้าล่ะเผื่อเขามานอนบ้านเราเหรอโอ้ โอ้ยเขามานอนดอก นอนแบบเขานอนเป็นอย่างที่โตนเขาเนี่ย สินอนผู้เดียวหลายเฮือนน่ะ โอ้มันร้องอีกแล้วเหรอป้าเหรอห่วย แล้วมันอยู่ไหนแล้ว เมียว เมียว ดูดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ป้าป้าไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วโอ้ โอ้ป้าป้าก็จะแกล้งโอ้เกินไปแล้วโอ้รู้แล้วว่าป้าป้าเป็นคนทำเสียงแมวแล้วโอ้ ไม่ดิกตอนไหนขนจะยาวกว่าไม่รู้เนี่ยฮะ แต่แผลเขานะมันดีแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นผิวเขานะ เป็นพื้นผิวเขาผิวเขาดำ พื้นผิวเขาดำพอขนยาวออกมา เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อะไรล่ะแม่ดีกะเว้ย ดีกะหูแล้วว่ามันเสียงหมาป้าห้องแมวนะเว้ย น่ะจับแนวบ่ได้ขั้นโหลด
ป๊าป๊าทำไมแกล้งโอ้อย่างนี้ล่ะป๊าล่ะ โอ้จะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ
เอาขี้ดินติดหลังบาดนี้ <laughs> สะบัดออกไหมลูกสะบัดออก เออเก่งอยู่ตัวเหรอ
<laughs> แบบนี้ไม่ไหวเลยเหรอแมวมีแต่เสียงเราไม่เห็นมีตัวคนเลยเหรอห่วย
ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ยอมออกมานะครับผม แล้วก็จะไม่ยอมมาอึมาเยี่ยวมาฉี่อะไรทั้งนั้นเลย ก็จะนอนอย่างเดียว ไม่ใช่ไม่ปวดนะขี้เกียจ ไม่อยากเท้าเลอะ เลยแกล้งเสียงแมวไปซะ เป็นไงอะออกมาหมดเลย โอ้มันเล่นกับแม่มัน กิ้ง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  ไอ้วัน
ไม่เห็นมีแมวสักตัวเลยเหรอแม่เหรอโอ้ป๊าป๊าละแกล้งโอ้เหรอโอ้ก็รู้แล้วเหรอห่วย
นั่น
มีเสียงอีกแล้วเหรอโอ้
อะไรนะแม่ ชี น่ะไม่ได้อยากเล่นนะนั่น
โอ้ก็รู้แล้วเหรอว่าเป็นเสียงป๊าป๊า
มันเป็นไหนมันคือมา บอกยากแท้ นะไม่ดิกนะ พี่แว่นน่ะมันก็ไปอื้อ มันก็ปวดอ่ะมันไม่ยอมออกมันพากันมีแต่นอน กั้นอื้อไว้ดีเนอะโอ้เนอะ นะพี่ตังเอาไปก่อนเพื่อนหรือยัง พี่ตังไปแต่เช้าเลยเหรอลูกโอ้ย ตังก็บ่ได้อดทนคือผัวมันนะเว้ย จะให้อดทนเฮ็ดอีหยังนะห่วย เปิดเงี้ยก็บ่ฮู้จักกันไปเข้าห้องน้ำย่านแตะตีนเปื้อนนะโอ้ยพวกนี้นิสัยบ่ดีเลยบ่คือตัง
ชี
พี่แว่นเอาไปอื้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ